แบบทดสอบชุดที่สองเรื่อง Exponential และ Logarithm ข้อ สิบสี่ ถ้า log ห้าฐานสิบหกเท่ากับ a และ log สามฐานสองเท่ากับ b แล้ว log ห้าฐานสามมีค่าเท่ากับเท่าใด กำหนดให้ log ห้าฐานสิบหกเท่ากับ a เป็นสมการที่หนึ่ง log สามฐานสองเท่ากับ b เป็นสมการที่สอง จากสมบัติ log log m ฐาน n เท่ากับ log m ฐาน a ส่วนด้วย log n ฐาน a เมื่อ n ไม่เท่ากับหนึ่ง จะได้ว่าสมการที่หนึ่ง log ห้าส่วนด้วย log สิบหกเท่ากับ a สมการที่สอง log สามฐานสองเท่ากับ b นำสมการที่หนึ่งหารสมการที่สอง log ห้าส่วนด้วย log สิบหกหาร log สามส่วนด้วย log สองเท่ากับ a ส่วน b log ห้าส่วนด้วย log สองกำลังสี่คูณ log สองส่วน log สามเท่ากับ a ส่วน b จากสมบัติ log log m กำลัง n ฐาน a เท่ากับ n log m ฐาน a จะได้ log ห้าส่วนด้วยสี่ log สองคูณ log สองส่วน log สามเท่ากับ a ส่วน b log สองตัดกันจะได้ log ห้าส่วนด้วยสี่ log สามเท่ากับ a ส่วน b นำสี่คูณทั้งสองฝั่งของสมการ ก็จะได้ log ห้าส่วนด้วย log สามเท่ากับ สี่ a ส่วน b จากโจทย์หา log ห้าฐานสามคำตอบคือ สี่ a ส่วน b ทดสอบชุดที่สามเรื่อง Trigone ข้อ สิบสี่ ถ้า a และ b เป็นคำตอบของสมการ sin คูณสอง arc sin x เท่ากับ x โดยที่ a ไม่เท่ากับศูนย์ b ไม่เท่ากับศูนย์ และ a ไม่เท่ากับ b แล้ว sin คูณ arc tan a b ทั้งหมด absolute เท่ากับเท่าใด กำหนดให้ a เท่ากับ arc sin x จะได้ว่า sin สอง a เท่ากับ x จากสูตร sin สอง a คือสอง sin a คูณ cos a เท่ากับ x จาก a คือ arc sin x จะได้สอง sin arc sin x cos arc sin x เท่ากับ x sin ตัด arc sin เหลือ สอง x คูณด้วย cos คูณด้วย arc sin x เท่ากับ x กำหนดให้ sin b เท่ากับ x cos b จึงเท่ากับ root หนึ่งลบ x กำลังสองส่วนหนึ่ง จากนั้น สอง x เท่ากับ สอง x คูณ cos คูณ arc cos root หนึ่งลบ x กำลังสองเท่ากับ x x ตัด x เหลือสอง cos ตัด arc cos เหลือ root หนึ่งลบ x กำลังสอง สองคูณด้วย root หนึ่งลบ x กำลังสองเท่ากับหนึ่ง ยกกำลังสองทั้งสองฝั่ง จะได้สี่คูณด้วยหนึ่งลบ x กำลังสองเท่ากับหนึ่ง x กำลังสองเท่ากับสามส่วนสี่ x เท่ากับบวกลบ root สามส่วนสี่ จาก arc a เท่ากับ arc sin x a เท่ากับลบ รูทสามส่วนสี่และ รูทสามส่วนสี่ ซึ่งเป็นคำตอบของสมการ คือ a และ b จากโจทย์หา sin arc tan ab ทั้งหมด absolute เท่ากับ sin arc tan a คูณ b ก็คือบวกลบรูทสามส่วนสี่คูณกันก็คือลบสามส่วนสี่กำหนดให้ tan c เท่ากับลบสามส่วนสี่จะได้ว่า จะได้ sin c เท่ากับสามส่วนห้า จากนั้น sin คูณด้วย arc sin สามส่วนห้า ทั้งหมด absolute sin ตัด arc sin จะเหลือสามส่วนห้า คำตอบคือสามส่วนห้าหรือ ศูนย์จุดหก